ผู้ชมนะครับเช้าวันจันทร์วันนี้กับแขกรับเชิญของเรานะมีน้องแกรนด์สตาร์นักร้องชื่อดังนะครับมีคุณซีนะฮะเจ้าหญิงไอทีและคุณทีนะครับในแบบชื่อดังพรีเซนเตอร์โอหลายตัวด้วยกัน
ใช่ฮะ
นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ช่วงพักโฆษณาหลายคนบอกว่ายังดูภาพไม่จุใจเลยเจ้าเจสซี่
อ่า อ่าน้องหมา
เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงดีกว่านะเจสซี่หน่อยดีกว่าหมาอัจฉริยะจากเมืองนอกนั่นเองนะครับเหมือนเป็นพันธุ์แจ็ครัสเซลที่มีความสามารถมากทำได้หลายอย่าง
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากนะครับคุณผู้ชมโอ้หมานี่น่ารักเนอะ
น่ารักมากๆครับผม เปล่าหมายถึงคุณซีคุณแกเนี่ยครับ
อะไรนะ
คุณซีคุณแกน่ารักมากครับ
คุณสี่คุณแกน
ผมไม่ได้มองหมาเลยนะผมมองคุณซี
ตัดภาพหมาไปก่อน
ฮะ
ทีมงานตัดภาพหมาไปใครน่ารัก
น่ารักหมดเลยครับผมพี่ซีนะฮะแล้วก็คุณแกน ขาวมากเลยอ่ะ
จ้า
ไม่ได้สนใจคลิปหมาเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้สนใจคลิปหมาเลยเมื่อกี้นี้
ไม่ได้มองเลยเมื่อกี้คือพันอะไรไม่รู้ครับ
เพราะเมื่อกี้ตอนเขาโฆษณาเขาบอกว่าเขาอยากเห็นอีกไง
ใช่ครับผม
ว่าน่ารักมาก
ฮะ
ปรากฏว่าเป็นซีกับแกรน
ใช่ครับ
เชิญเลยครับอยากถามเลยถามเลยครับ
ค่ะแค่นี้นะ
พี่ ครับพี่ นี่ <laughs> ไม่ผมเรียนโรงเรียนเรียนมหาลัยเดียวกันกับคุณแกน
หาเดียวกันค่ะใช่
ใช่
เขาไปเรียนหนังสือด้วยเหรอครับ
ค่ะ ก็เคยเจอตอนเวลาตอนไปทำกิจกรรมที่มหาลัยค่ะใช
ไปช่วยเหลือครับไปช่วยเหลือม่หาลัยครับผม
ค่ะ
ทำอะไรบ้างครับคุณแจ็คเนี่ย
ตอนนั้นเราไปทำอะไรนะคะ
ไป
ร้องเพลงไปใช่ค่ะไปช่วยกิจกรรม
ร้องเพลง แล้วแก จะขอเบอร์เราแต่เราไม่ให้
ฮะไม่ไม่ไม่
จริงคือผมบอกเอ้ยแกเราเรียนก่อน พูดอย่างนี้
ดีมากดีมาก
แอบดูดีเลยกู
มาเข้าเรื่องคุณทีดีกว่าคุณผู้ชมในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวสาวๆให้เบรกกันแป๊บหนึ่ง
ล้อเล่นล้อเล่น ครับ
คือตอนนี้ทำธุรกิจผ่านทางไลน์อยู่หรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับผมพอดี
ครับคืออย่างนี้นิดหนึ่งคุณผู้ชมคือต้องขอบอกขอเท้าความนะเดี๋ยวเราเล่าตั้งแต่แรกเลยดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับขอเท้าความก่อน
อ่า ครับ ฮะ
คุณทำธุรกิจนะครับขายกระเป๋าผ่านโปรแกรมไลน์นะครับต้องเจอกับประสบการณ์สุดสยิว
อ่า ครับ
นะครับคุณที่ว่าคือคุณทีเนื่องจากมีลูกค้าบางรายที่ไม่ได้ตั้งใจแอดเบอร์โทรศัพท์เพื่อซื้อกระเป๋านะครับเพียงอย่างเดียวนะครับใช่ไหมแต่ยังไงนะ
อืมใช่ครับแต่กลับชวนเสียวนะฮะ
ไม่ใช่คุยเสียวนะ
คุยเสียวคุยเสียวครับผมแต่กลับคุยเสียวครับผม พร้อมกับ ขอแบบว่าพาออกไปเที่ยวข้างนอกได้ไหมส่งต่อ ส่งต่อ2 ต่อ 2ได้ไหมอะไรเงี้ยเวลาส่งของอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีลูกค้าแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะครับ
อืม
จริงๆมีแบบว่าแนวเนี้ยแบ่งให้ผมบ้างได้ไหมฮะ
บ้าแจ็ค
คือผมมีความรู้สึกว่าผมชอบทางนี้ผมเกิดเพื่อแบบนี้จริงๆมีไหม
มาถูกทางใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวคุณเอาไลน์เข้ามาเลยแล้วกัน
เรื่องราวมันเป็นยังไงทีเล่าให้ฟังหน่อยสิทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้ชวนคุณคุยเรื่องเซ็กส์อะ
ฮะ อ่า
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วเราก็คือขายธุรกิจขายกระเป๋าเนี่ยแหละครับผ่านทางไลน์แล้วก็โดยการที่ให้เขา
ครับ
add มาเพื่อถามรายละเอียดแต่ว่ามันก็จะมีคนแบบว่ามีหลากหลายประเภทแหละครับก็มีทั้งจริงทั้งมีทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ
ครับ ครับ
ที่ซื้อที่อุดหนุนเราแต่ว่าก็จะมีบางพวกที่ จะรู้เลยว่าเขาไม่ได้สนใจกระเป๋าจริงๆก็คือเช่น ช่วยเลือกทีเอาสีอะไรก็ได้สักสองใบแต่ว่าขอให้แบบมาส่งด้วยตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวขอไปเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
ครับ
บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับเราผมขายแต่กระเป๋าครับอะไรอย่างเงี้ย
้
แต่ส่วนคนนี้เนี่ยเขาแชทมาตอนประมาณแบบตีหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
คุณก็ยังไม่นอน
แล้วก็ ยังไม่นอนยังขายอยู่ครับ
อ๋อ คือไม่ได้เปิดร้าน
อันนี้ ผู้ชายคนนี้เขาขายหลังเที่ยงคืนนะ
เหรอ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ขายทั้งวันเลยครับ
ดีดีครับ
นะครับ
ใช่ครับก็
กระเป๋านะครับ
ครับผม
ต่อครับ แล้วไงต่อฮะ
ฮะ
ครับก็ตอนแรกเขาก็ทักมาโดยแบบพี่ทีหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บอกอ๋อใช่ครับ
อ่า
แล้วคือด้วยว่ามันมีคนแบบซื้อเข้ามาเยอะอะครับเราก็ตอบไปทีละคนแล้วเราเหมือนตอบเขาช้าอย่างเงี้ยเขาก็แบบส่งสติกเกอร์มาแบบ
อืม
รัวๆครับใช่แล้วเราก็เหมือนไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วกลับมาก็ประมาณแบบ40-50อันแล้วอะครับที่เขาส่งมา เราก็เลยแบบ
เข้าห้องน้ำไปทำอะไรครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่เขาส่งมารัวๆเออเขา
อ๋อส่งมาอ๋อ
เขาก็อาจจะไปล้างมือเขามั้งใช่ไหมครับแต่ส่งมาทีรัวๆ40
เออเออ ครับ
อัน
เราก็เลยถามมีอะไรหรือเปล่าครับสนใจกระเป๋าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ครับเขาก็บอกว่า เออ เลือกกระเป๋ามาให้หนูสักใบหนึ่งค่ะพี่อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ว่าแลกเปลี่ยนคือหนูอยากไปเที่ยวกับพี่ แล้วก็หนูอยากหาคู่เที่ยวหนูเหงา
แล้วคุณตอบว่า
ก็บอกว่าเออโทษทีครับขายแต่กระเป๋าครับอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อ
ไม่ได้สานต่อ
ครับ
ถ้าเป็นคุณคุณทำไงต่อ
คุณปฏิเสธเขาทำไมอ่ะคุณไม่ให้เกียรติเขาเลยนะพี่จริง
อ๋อนี่คือการไม่ให้เกียรติใช่ไหมฮะ
ๆใช่คุณก็บอกเลยเดี๋ยวผมจัดให้ทีหมายถึงคือเลือกกระเป๋าให้
จัดให้ทีเลย <laughs> อ๋อ
พี่ชื่อทีไงเดี๋ยวพี่จัดให้ที
อ๋อ
อะไรอย่างงี้เออเลือกไป
นอกจากคนคนนี้มีคนอื่นเข้ามาคุยในลักษณะนี้อีกหรือเปล่าครับคุณที
ฮะ
มีครับจริงๆมีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับที่เข้ามาแต่ว่า
ครับ จีบคุณหรือว่าอยากจะมีอะไรด้วยคือรู้เลย
ครับ คือจริงๆแล้วสัดส่วนพอๆกันเลยครับที่เป็นแนวนี้เข้ามานะครับแต่ว่า
โอ้โห
หมายถึงทั้งผู้ชายและผู้หญิง
คนนี้เนี่ย ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แนวนี้ถ้าเกิดเป็นสมัยนี้ถ้าเกิดแรงๆหน่อยจะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ครับก็ผู้หญิงเนี่ยจะตรงกว่า
ครับ
ผู้หญิงนี่คือจะขอแบบเหมือนขอมีอะไรด้วยหรือว่า
คือเขา
ขออยากเสียวอะไรเงี้ยน้องอย่างน้องคนนี้เขาจะบอกว่า เออไปเที่ยวกับหนูได้ไหมคะหนูแบบหนูอยากเสียวกับดาราอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
แกรนมันคืออะไรอะครับอยากเสียกระดาษผมไม่เข้าใจ
เออ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
โดยเขา
เสียว
มันคือเดี๋ยวก่อนผมไม่เข้าใจมันคืออะไร
เขาแปรงฟันอยู่ไงตอนส่งแล้วเขาพิมพ์ผิดเสียว <laughs> อาจจะเสียวฟันอะไรอย่างงี้
อ๋อ เวลาแปลงอยู่อ้า
แปรงอ๋อเสียวกดไปเพราะว่ามันมีโปรแกรมไงโปรแกรมไอโฟนเนี่ยมันอาจจะหลุดไปเองก็ได้
อ้า อ้า อ่า อ๋อ
มันมีโปรแกรมสะกดคำมันมีนะครับผมใช่
อ๋อสะกดคำระบบสะกดคำ
อ๋อเวลาพิมพ์นิดนึงแล้วมันเด้งไง
อืม
อืม
ซึ่งไอโฟน
ใช่
5เขาแก้หรือยังไอ้เรื่องโปรแกรมไอ้คำผิดๆเนี่ย
ไม่เขาก็ไม่ได้แก้คือเขาเรียกว่าแบบเหมือนเป็นซับนรกอะค่ะ
เออ
เราก็สามารถ
ก็ จะเป็นระบบสะกดคำผิดก็ยังจะผิดอยู่อย่างนั้นเพราะภาษาไทยเขาก็ไม่ได้สนใจภาษาไทยมากนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรางอน
อ่า
Apple ตลอด
เคยเจอพวกโรคจิตเข้ามาแชทบ้างไหมสถามอย่างกัน
แกน่าจะเยอะ
อย่างของแกรนก็คือเหมือนจะเจอใน Twitter มากกว่าค่ะใน
ครับ
Twitter ก็คือมันจะหลากหลายมากคือ คนที่ follow เราเนี่ยคือเป็นหลักแสนใช่ไหมคะ
รู้ยังว่าใคร
แจ็คเหรอคะ
ใช่ผมเอง ผมส่งไปหาคุณเนี่ย
เออ
<laughs> ล้อเล่นพี่แกนฮะ
ใช่ค่ะก็คือจะมีหลากหลายแต่ว่าก็คือไม่ได้รุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีที่ไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้มากค่ะ
ครับ ซีเจอเยอะไหม
น้อยๆอะค่ะก็ไม่ได้เยอะมากเพราะจริงๆงานซีมันข่าวอะมันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายค่ะ
จริงเหรอฮะ แต่ในคลิปก็ดูน่ารักครับแล้วน่าจะโดนเยอะป่ะครับ
เหรอคะ <laughs> ไม่โดนดีแล้วนะ
ผม ว่าคุณไปจีบกันนอกรอบดีกว่านะบางทีอย่ามาใช้เวลารายการเราในการ
เออ
จึ๊กๆกันเลยนะครับ
โอ้
มัน
ขายกระเป๋าดีกว่าครับผม
ไปขายกระเป๋าดีกว่าคุณจีสรุปแล้วไม่ตอนนี้คุณชีวิตคุณก็โอเค
ครับผม อ่า
ชีวิตโอเคดีครับ
ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าโพสต์เบอร์ไลน์เขาโพสต์เบอร์มือถือหรือเบอร์อะไร
ไม่แต่ไม่ใช่เบอร์มือถือใช้เป็นID Line ของไลน์ร้านที่ขายกระเป๋าเฉยๆครับเราไม่ใช่เป็นไลน์ที่เราใช้ปกติเป็นไลน์ใน iPad เฉย
อืม
ระมัดระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าบางคนเนี่ยผมงงอะว่าทำไมใน
ครับ
Instagram
ฮะ
ขึ้นไลน์ด้วย
ๆอืม
ปรากฏว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่น่ากลัวมากซึ่งเร็วๆนี้แหละจะทำสกู๊ปเรื่องนี้เด็กเดี๋ยวนี้เขาหากัน
อืม
ใช้คำว่าหากันแล้วกัน
ครับ
โดยการไปโพสต์ไลน์ใน Instagram แล้ว
ใช่
อืม
ก็เชื่อมต่อกันแล้วก็ไปต่อ
ใช่
ใช่
รอบนอก
จริงๆมันคือเหมือน MSN สมัยก่อนมั้งครับที่ไม่ต้อง
ผมเลยไม่ชอบเลยนะพวกเนี้ย ครับ
add ID กันหลังๆเขามีแบบไปสยามแล้วเขย่าเครื่องนะครับพี่ ให้มันแบบสแกนหาคนรอบๆอ่ะ
อันนี้ที่เป็นประเด็นอื่นแล้วล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะเรากลับมาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงนี้ครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องขอบอกว่าที่สิงคโปร์ที่ผมไปเนี่ยโอ้โหคนเข้าคิวกันยาวเหยียดมากนะเพื่อจับจองเพื่อซื้อโทษที
ครับ
iPad 5 ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ญี่ปุ่นก็เข้ามาแล้วครับผมแต่ราคาก็ยังเท่ากันทั่วโลกครับผมใช่
นะครับมีเพียงแค่ไม่กี่ประเทศที่มีการขาย iPhone โทษที
อ่า
iPhone ในช่วงนี้ iPhone 5นะในช่วงนี้แต่ต้นตำรับเลยก็คืออเมริกาคุณซีเพิ่งกลับมาจากอเมริกาด้วยนะที่นั่นตื่นเต้นกับ
iPhone ครับผม ฮะ แน่
iPhone 5 ขนาดไหน
ตื่นเต้นมาก
คนเหมือนจะตื่นเต้นที่มี iPhone 5 แต่พอทราบฟีเจอร์ก็จะรู้สึก
ใช่
ใช้คำนี้เลยนะ
เออ
ผมเห็นแล้วไงคือแผงมันจะยาวอะไรรู้ไหมฟีเจอร์คืออะไร
ฟีเจอร์ ครับ ฟีเจอร์คืออะไรผมไม่รู้
ฟีเจอร์คืออะไรครับอธิบายนะคือ
ฟิวเจอร์ผมรู้แถวรังสิต
ฟีเจอร์คือแบบ <laughs> นั่นมันฟิวเจอร์
นั่นมันชื่อห้าง
ฟีเจอร์คืออะไรครับ
ฟีเจอร์คือ
ก็คือแบบประโยชน์รุ่นใหม่ๆของมันว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรลูก
ลูกเล่น
อ๋อ
ลูกเล่น
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับเมื่อกี้ผมว่าอ้าวถามนี่ <laughs> ผมไม่รู้จริง
ฟิวเจอร์
ครับผม
พอรู้ลูกเล่นปุ๊บก็รู้สึกว่าแหมผิดหวังนิดนึง
ครับ
ใช่ไหมอ่ะทำไมแต่ก่อนคนไทยคุณว่าอินมากกับ iPhone 5
ซีว่าคนไทยอินนะมีหลายกลุ่มเลยค่ะที่ซี
อืม
follow อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่แค่กลุ่มที่เป็นแบบกลุ่มที่เขาคลั่งไอทีอย่างเดียวที่เขาดูถ่ายทอดสดกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีกลุ่มอื่นๆด้วยที่เขารออยู่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ซีว่าคนไทยคาดหวังอย่างแรกเลยคือโฉม
นี่ดูเขามีการประชดด้วยเห็นป่ะเหมือน
อ่า
เออ
Star Wars เลย
ไม่
อนาคตแอปมันก็จะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆเป็นแผงยาวๆเลย
แต่เขามีเหตุผลว่าทำไม iPhone 5 ถึงจะต้องยาวขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าก่อน
อืม
อันนี้ iPhone โทษนะอันนี้ iPhone 20
ค่ะ ไอ iPhone 10
iPhone 20
20อ่ะ iPhone 5 ต้องยาวขึ้นเพราะว่า
20
เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนสตีฟ จ็อบส์จากไปเนี่ยเขาพูดไว้เลยว่าจะไม่ทำจอมือถือที่ใหญ่กว่า 4 นิ้ว
ครับ
ทีนี้วัดในมุมทะแยงนะคะไม่ใช่มุมตรงนี้ iPhone 5 เนี่ยมันจะยาวทะแยงประมาณ
ครับ
4 นิ้วพอดี
อืม
ก็ถือว่าเขาบอกว่ามันเป็นระยะที่จับมือเดียวแล้วกดได้แบบเนี้ยกดเนี้ย มันก็ยังสะดวกมืออยู่ถ้ากว้างกว่านี้ จะเริ่มไม่สะดวกละในการกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเหตุผล
ซีบอกว่าชอบแนวคิดของคนที่ออกแบบเพราะอะไร
จริงๆสิว่าส่วนหนึ่งที่เป็นแนวคิดของคนออกแบบตอนแรกเราไม่ได้รู้ลึกมาก เพราะว่ามันก็เป็นแบบทางสายแบบการผลิตอะ
ผมมั่นใจว่าแจ็คไม่ได้ฟังสี่นะครับหมดแต่จ้องหน้าอย่างเดียวในช่วงนี้
ผมปวดหัวมากเลยเมื่อกี้
นะครับ
Essential กล้อง8 ล้านเลย
แต่ผมมั่นใจว่าคุณดูหน้าเขาอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับผม
นี่ผมจะบอกว่าเวลาเธอจัดรายการเนี่ยผู้ชายชอบดูซีมากนะ
ครับ เออ
ไม่รู้ว่าจะสักกี่คน
เด็กแว้นดูอะไม่รู้ข้อมูลเลยหรอกดูแต่หน้าพี่เขา
ดูหน้าอย่างเดียวเลยสวยไง
เออแนวผมเนี่ยแหละ
สวยและแถมฉลาดอีกด้วย
ใช่ครับ
ปัจจุบันที่ทำรีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีใหม่ๆใช่ไหมครับผ่านคลิปด้วยใช่ไหมจริง
อ่า ครับ
ใช่
ไหมที่ซีเป็นคนแรกๆเลยในไทยที่ได้ลองของใหม่ก่อนเลย
อืม
ก็ไม่แน่ใจไม่เคยวัดดูว่าใครเป็นคนแรกสุดค่ะ แต่ว่าซีเชื่อว่าแบบเหมือนพอเราค่อนข้าง passion คือแบบค่อนข้างบ้าของพวกนี้มากอะไรเงี้ยคือเราชอบมากเราก็เลยแบบ
ครับ เนี่ยทำคลิปตลอด
ชอบทำคลิปอะไรใหม่ๆ
อ่า
เวลามีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ติดตามที่จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่ในประเทศเราอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องรู้หมดหรอกว่า RAM processor hard disk เท่าไหร่
ครับ เห็นบอกว่าพี่ซีเนี่ยเรื่องปากจูเนี่ยที่รายการเรามาพูดนะครับพี่ซีก็เอาไปทำในคลิปด้วยนะฮะ
ยังไงฮะยังไงยังไงซียังไงยังไง
สอนในไอทีด้วย
มีคลิปปากจูด้วยว่าทำไมปากจูทำไมน่ารักเหรออะไรเงี้ย
อ่า ยังไงฮะ อืม
มีการมีแซวถึงเรื่องการทำปากจู
น่ารักมากเลยครับ
นะครับ
<laughs> ฮะ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
ครับ
อ๋อแล้วพูดถึงปากจูไง
อ๋อประเด็นนี้
ในรายการเช้าของเรานะฮะซีก็เลยเอามาพูดต่อนั่นเองนะครับซีเป็นคนที่สามารถย่อยหรือว่าคุยเรื่องไอทีได้ง่าย
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็คนก็จะเข้าใจง่ายด้วยนะครับ
ครับ
ซีได้รับตำแหน่งนี่คุณผู้ชม Miss Twitter Worldwide
ครับ
นะฮะก็คือการโหวตจากทั่วโลกด้วยแสดงว่าสวยระดับโลกเลยเนี่ย
อืม ใช่ครับผม
เขาไม่ได้วัดกันที่ความสวย
เขาว่ากันที่อะไรครับ
ไม่รู้คือตอนนั้นอ่ะแบบซีอยากทำรายการทีวีมากทีนี้ก็เราก็ไม่มีแบบพื้นที่มากนักอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบลองไปทำเล่นๆดูตอนเรียนจบอะไรเงี้ยก็ลองไปทำเล่นๆดูบนเว็บที่ชื่อ
ครับ
seemeagain.com ทีนี้ปรากฏว่าทำแล้วมีคนดู แล้วก็ตรงกับช่วงที่เขาแบบมีเปิดโหวต Miss Twitter ซึ่งเขาก็แยกเป็นประเทศเป็นเอเชีย
ครับ
แล้วก็เป็นระดับโลกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พอดีคนดูบนเว็บอยู่ก็เป็นแบบ fanbase ที่เขานั่งคลิกดูอะไรพวกนี้อยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปบอกให้เขาช่วยกันโหวต คนไทยก็จะมีนิสัยโหวตมากกว่าหนึ่งครั้ง
อ่า
แล้วก็เลยไปช่วยกันกดโหวต ก็เลยโหวตชนะไมลี่ไซรัสซึ่งแฟนคลับไมลี่ไซรัสเนี่ยก็เลยมาโพสต์บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
ใช่ เหรอ
ซึ่ง you follower น้อยกว่าไมลี่ไซรัสซีก็บอกแบบคือต้องบอกว่าคนไทยกดมากกว่าหนึ่งเข้าใจไหมคะ แต่คือฝรั่งกดทีเดียว
นั่นคือเหตุผลที่ Instagram ของเราดังระดับโลกเพราะคนไทยชอบกดไลค์
อืม ใช่ครับ
ผมเพิ่งรู้นะเพื่อนผมว่าผม
ครับ
follow คนต่างๆเนี่ยผมก็ดูรูปไปเรื่อยๆแล้วก็ปัดไป เพื่อนบอกเฮ้ยทำไมไม่กดไลค์เอ้ามันต้องกดทุกรูปใช่เราต้องกดทุกรูป
เออ เพราะอะไรฮะ
คนไทยไลค์แปลว่าดูแล้วไม่ได้บอกว่าชอบ
อ๋อ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้ว
เช็คอิน
ไลค์มันเลยเยอะไง
อ๋อ
นะครับ ซีจะได้มีโอกาสลองของใหม่ๆตลอดเวลาลองแจ็คแฟนฉันหรือยังครับ
ไม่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 คือผมขอบอกก่อนว่าพี่ซีเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากมีเกี่ยวกับ Apple ทุกอย่าง
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
คุณมีด้วยกับ Apple เหรอ
มีทุกอย่างโทรศัพท์ iPhone 3 3จนถึง 4S ผมก็มี iPad นาฬิกา
นาฬิกา iPad
นาฬิกา iPad ผมก็มี
เขาเรียกว่า iPod
เออ iPod นี่ล่าสุดผมเพิ่งมีนี่
คือ
เกงใน Apple เนี่ย
มีครบเซตเลยนะ
ผมมีหมดเลย
นอกจาก iPhone 5 หรือ iPhone 5 จะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
ทุกท่านให้เคสของ iPhone 5 คุณมีเคสมากกว่า
อืม มีค่ะ
เคสเนี่ยก็ดูเหมือนจะฮอตฮิตไม่แพ้กันล่าสุด
อ่า
The Natural Sapphire Company เนี่ยนะครับบริษัทค้าอัญมณีและเครื่องประดับในกรุงนิวยอร์ก
ครับ
ของอเมริกาเนี่ยไม่รอช้านะครับขออภัยนครนิวยอร์กนะครับ
ครับผม
รีบผลิตเคส iPhone 5 สุดหรูออกมาแล้วนะครับทายซิว่าราคาเท่าไหร่
โอ้
เดี๋ยวดูภาพนี้ก่อน นี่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 
อ
โอ้
ซี
ืม
ไม่สวยมาก
คุณต้องตอบได้ คุณต้องตอบให้ได้ คุณว่าเคสนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอบอกก่อนดีกว่านะครับ ผลิตจากทองคำขาว 18 กะรัต
โอ้ย
นะประดับด้วย Blue Sapphire พลอยไพลินพลอยสีน้ำเงิน นะครับจากเมือง จากประเทศศรีลังกานะครับ
ครับ
จำนวน 2,830 เม็ด น้ำหนักรวม 169.8 กะรัต ทับทิม 38 เม็ด
โอ้โห
อืม
Green Sapphire รูปทรงมาคี 1 เม็ดด้วยกันนะครับ
ครับ
อันนี้มา ถือว่าแพงพอสมควรนะฮะ คุณว่าเคสนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะให้แกรนลองทายก่อนดีกว่า
อืม
แกรนว่ากี่บาท เคส iPhone ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยเออ
อ่า
กันว่าคงเป็นล้านค่ะ
อ่ะเท่าไหร่ล่ะครับ
คิดว่าสัก
ประมาณ
ล้านกว่า
ล้านกว่า
ล้านกว่าบาท
ค่ะล้านกว่า
โทรศัพท์หายไม่เสียดายอ่ะเสียดายเคส
เออ
เออ
ใช่จริงๆค่ะ
แพงมากอืม
ซื้อใหม่ได้แต่เคสแพงจริงๆ เดี๋ยวขอดูภาพเคสอีกครั้งหนึ่งนะคุณทีคุณว่าเคสที่ว่านี่กี่บาทเลย
ใช่ครับ ฮะ
ทีว่าน่าจะสักประมาณ40 ล้าน
ฮะ
จริงเหรอ
โอ้ที
ก็มันเป็น blue sapphire ไหมครับ
เออ
ก็น่าจะแพงมั้งไม่รู้
โอ
นะครับ
้
Blue Sapphire นะครับไปเราดู
ครับ
ถ้ามันล้านกว่าบาทมันก็
คุณซีครับว่ามา
อืมซีว่าก็น่าจะอยู่ประมาณ7 หลักอะค่ะแต่ว่าไม่น่าจะถึง10 ล้านนะ
เฉลยแล้วครับ100,000 เหรียญดอลลาร์หรือว่า 3 ล้านบาทโดยประมาณ
โอ้
3 ล้านเป็นยังไงบ้างเคสที่อยากได้ไหม
ไม่ครับผมซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลย
ใช่เวอร์
แต่บางคนก็ชอบนะบางคนก็ชอบนะครับเอาละครับคุณผู้ชมพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าคุณแกรนจะมาโชว์นะ
อืม ครับ ครับ ได้
ได้เวลาร้องเพลงวันนี้ lip sync หรือร้องจริง
เออ
ร้องสดเลยค่ะ
เอาละครับพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าแกรนด์สตาร์
ดีมากครับ แดนเซอร์ work มาก